ตัวจริงเหรอแก๊งจริง <coughs> เหนื่อยหาย ชนอะไรเปล่าวะมันมีเสื้อแก๊งไหนเฟียวๆเปล่าวะนายเฮ้ยนี่ไงเสื้อแก๊งสวยๆก็ใส่ไปเถอะครับคนดูมันไม่ผิดอะไรเราหรอกเสื้อที่สวยเราก็โปรโมทเสื้อให้เขาหน่อยอะไหนมีเสื้อไหนสวยๆมั้งอุ้ยเสื้อสวยเต็มเลยเดดฟอร์ดอุ้ย XD ว่าไงใส่ XD ไปเลยว่าไง
เอาสิเอาสิ
เจนเทิลเฮ้ย MVP ว่าไง MVP ว่าไง
ใส่หมดเลยชอบตัวไหนใส่หมดเลย
เออพี่ว่าพี่ชอบตัวนี้ว่า MVP แม่งดูเหมือนแบบเย้ MVP กูเอาตัวนี้ด้วยเออใส่เลยใส่แม่งเลยเราอยากใส่ตัวไหนเราใส่ได้เลยนะครับเพราะว่าเสื้อสวยเราก็ใส่ได้นะครับไม่ว่าเราจะไปเป็นแก๊งหรือเป็นอะไรใส่แม่งแม่งไปเหอะไม่มีอะไรหรอก
ลั่นดิ
นั่นดิกูลั่นอยู่แล้วนายวิเทพไปเปล่าวะเนี่ยมีอะไรแจกบ้างกล่องผู้เล่นใหม่กูซัดก่อนเลยมีไม้ไหมมีเกาะโอ้โหมีเกาะเพียบพร้อมเลยว่ะนี่เลยนี่เลยนี่เลยกูเช็คนี่ก่อนเลย
โอ้โห
ขายกำไรนะ
ซื้ออะไรน้อง
โอ้โห
พี่อย่าบอกว่าพี่ได้มาฟรี
กำไร
โอ้โหขี้โม้ไม่ผ่าน
เอา
ดีดีดีแล้วพี่
เอาเรื่องจริง
ขี้โม้เกินเนี่ย
เอาจริงกิจกรรมประเทศไปแล้ว
ซุยจัดเลย ไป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 ไหนไปไปน้องไป
เออเก่ง
เด้ เดินแรงเดินแรง พูดตรงๆว่าฉันไม่อยากเสียเธอไป
ฮัลโหลเฮีย
จากกอดเธอนั้นนะเฮียอะไรมึง
เอ้ย โหลได้เล่นเหรอ
เกรงใจสูตรหน่อยน้องอ้าวอ้าวอะไรมึงอ่ะ
เพื่อนเล่นเหรอ อ๋อเออขอโทษครับไม่ไม่ไม่ครับ
รู้จักกันเหรอ เดินแรง <laughs> กูเดินนี้กูเดินนี้รุ่นใหญ่
รุ่นใหญ่จัดเนี่ย
อีกน้องกูพิมพ์ชื่อโกเจม MVP ดีกว่าไม่เอาดิโดนแบนนะเฮียเรามาเงียบเนาะ
เจมไปหาลั่นหน่อยดิรุ่นใหญ่อ่ะ
เอ อมันไม่มีคนเนี่ยมึงเห็นอุ๊ยกูคาดเบลละ
เสียคาดเบลเหรอ
โทษน้องนี่เดินแรงเดินแรงเป็นไรบ้างน้องชายไม่เป็นไรใช่ปะโทษทีโทษทีโทษทีน้องนี่
ไม่เป็นไรครับพี่
เดินแรงเดินแรงหัวเมืองหัวเมืองหัวเมืองแกหัวเมือง
เย้
ไอ้ไผ่ไหนวะ61727ไอ้ไผ่เพื่อนกูปะวะแดกข้าวใช่ไหมมึงแดกตีนกูก่อนแล้วกัน
ครับ
ฮัลโหลครับกินอะไรอ่ะ
อะไรนะครับ
<laughs> ข้าวครับ
ครับว่าไงครับ
<laughs> ซื้อข้าวป่ะครับเนี่ยสรุ
อะไรนะ
ปว่าจะซื้อข้าวไหม
ได้แล้วครับได้แล้วครับ
เอาอีกสักจานหนึ่งดีกว่าครับ
คุณขายเหรอ
อ้าว ถ้าผมโทรหาคุณผมจะขายหรือล่ะผมก็ต้องขายดิ
อ๋อ ผมไม่เอาอ่ะจานหนึ่ง
เออเอากี่จาน
ฮะ
เอากี่จานครับ
อยู่ไหนอยู่ไหน
ไอ้นะครับ
อยู่ไหนครับ
อยู่เบลบนครับ
เบลบนโอ้ได้ครับเดี๋ยวไปหาครับ
เอากี่จานครับเอากี่จาน
เอา เอา10ครับ10
แล้วถ้าไม่ซื้ออะครับแล้วถ้าสมมุติว่าแบบ
ซื้อครับมีตังค์ครับ
รู้ครับว่ามีตังค์แล้วถ้าไม่ซื้อล่ะ
ก็ผมซื้อไงมาเดเบลบน
แล้วถ้าสมมุติไม่ซื้อล่ะ
เดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูโอเคไหม
ไม่สมมุติไม่ซื้อล่ะ ขอโทษครับ เป็นอะไรไหมครับ
รถมันพังครับ
ครับ
มันมีตะกร้าเขียวไหมครับตอนนี้รถมันพัง
อือฮึก้าเขียวอะครับ
ใช่ครับ
หน้าเลเบลล่างครับ
ฮะ
ใช่ครับตะกร้าเขียวเลเบลล่าง
ไป ไปไกลไกลขนาดเลยเหรอครับ
ครับ ไปไหมครับผมไปส่งไปไหมครับผมไปส่ง
ไปครับ ไม่เป็นไรครับ
ไม่ผมไปส่ง หรือว่ามึงไปทิ้งอะเลเบลอะ <laughs> ตะกร้าเขียวมันมีเลเบลล่างด้วยเหรอวะ <laughs> ตะกร้าเขียวหรือตะกร้าธรรมดาครับ ผมว่าน่าจะเป็นตะกร้าธรรมดานะ
ใช่ครับตะกร้าที่ซื้อกล่องซ่อมได้ครับผมจะไปซ่อมมอเตอร์ไซค์เฉย
อ๋อ ได้ครับได้ <laughs> มองไม่เห็นด้วยครับใช่
ผมไม่มีกล่องซ่อมเฉยๆครับ
อ๋อได้ครับได้
ขึ้นมอเตอร์ไซค์ไม่ได้ มันอยู่ตรงไหนล่ะครับ
ข้างในชั้น2ครับ
พาไปไหนได้ไหมครับ
ได้ครับได้ คุยกับใครอ่ะพี่ พี่นี่น่าโดนส้นตีน <laughs> เอ้าไอ้เหี้ยกดผิด ไอ้สัตว์เลย แก๊งอะไรวะไม่คุ้นหน้าคุ้นตาเลย ไม่ค่อยถูกโฉลกกับแก๊งอะไรแนวนี้ด้วยเด้แนวนี้ <laughs> รุ่นใหญ่ แก๊งอะไรวะน้อง
ครับ
แก๊งอะไรวะน้องชาย
โลซ่าครับโลซ่า
เจ็ดโด เออเท่เท่เท่ โลซ่า ลุงก็น้องซ้อมมะเขือเทศ ตัวจริงเหรอแก๊งจริง <laughs> พี่รุ่นใหญ่พี่แนวนี้ พี่ชาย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 ครับพาไปพาหน่อยครับพี่ชายเลิฟของผม พาเอาไม่ผมไม่เอาเอ้ยทำไมผมกด แล้วมันเป็นอ้าว ไม่ผมกดขึ้นอย่างเงี้ยพี่
มันเป็นไงล่ะ
อ้าวปกติ
อะไรวะ
หรือว่าผมต้องขับป่ะพี่ผมว่าพี่แกล้งผมเล่นละเฮ้ยพี่รถพี่ไม่ใช่แล้วผมต้องไปของผมแทนแล้วมั้งเนี่ย
เราผีสิงไหมอะ
พี่
เฮ้ยเองแกล้งหรือเปล่า
มันมี ผมไม่ได้อ่ะพี่ลองขึ้นใหม่ไม่พี่ลองขึ้นใหม่
อ่าใช่ไหมอ่ะ เองไม่ได้โปรนะ
ผมมีแกง ไม่ได้อ่ะ
อ้าวมันเป็นอะไรอ่ะอุ้มไม่ได้ดิ
พี่อุ้มผมไม่พี่ขึ้นมา <coughs> เหลี่ยมนี้กว่าจะเอาได้ว่ะเหี้ยยากนะไม่เหลี่ยมเนี้ย เหลี่ยมคองโกเนี่ย เหลี่ยมเคงโก้เนี่ยเหลี่ยมซาโมเนี่ย เฮ้ยหลวดทำไรน้องชาย น้องชาย เฮ้ยหลวดหลวดหลวดเฮ้ยไอ้ที่หลวดคุยกูหน่อย ฮัลโหลครับหลวดเมื่อกี้ยิงได้หรอ มันโดนรถผมนะหลวดหลวดครับ เมื่อกี้ยิงโดนรถผมนะ
โดนเหรอครับ
โดนครับผมดังต๊อกเลย
ขอโทษครับขอโทษครับ
โอเค รุ่นใหญ่เดินแรงเดินแรง ตาม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยสวัสดีครับโอ้โหไม่ต้องล็อกรถก็ได้รู้สึกเสียใจจังเลยเวลาหนูล็อกรถให้พี่เนี่ย
ตกใจหมดพี่
หนูครับจอดมอไซค์ตรงนี้ระวังโดนปรับนะ
ไม่โดนครับ
ทำไมหนูไม่ฟังพี่ล่ะเวลาพี่พูดอ่ะ
หนูจอด
ม
กลางถนนหนูยังไม่โดนปรับเลย
ันยกรถไปเลยนะหนู
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะ <laughs> ไม่เป็นไรนะ วินิดเดียว กูเตือนแล้วไม่ฟัง ไม่ฟัง ไฟลุกซะ รู้ดีเหรอ ฮัลโหลไปไหนเดี๋ยวผมไปส่งไปขึ้นรถมา
ฮะ
ขึ้นรถมาผมไปส่ง
ไม่ครับแล้วจะวิ่งไปร้านเสื้อผ้าพอดีเลย
เอาเฮ้ยเดี๋ยวผมไปส่ง
ไม่ก็วิ่งไปร้านเสื้อผ้าไง
ทำไมนะทำไมคนเราถึงไม่ไปส่งอะผมไปส่งเชื่อผมสิให้ผมได้ไปส่งคุณได้ไหมครับคุณผู้หญิงซานตาคลอสของผม
คือ
เดินเองแล้วกัน ยามเย็นยามบรรยากาศตอน5 โมงเย็นนี่มันซักสวยจริงๆเลยนะ ได้มีรถคันหนึ่งขับไปอย่างช่างน่ารักจริงๆ fivem เห็นแล้วมันก็อดใจไม่ได้ หมอดูบอกว่าถ้าผู้หญิงคนไหนรถพังอ่ะผู้หญิงคนนั้นอ่ะจะมีความรักเร็วๆนี้
แล้วมันพังจริงไง
นั่นนะแส
ที่ชนหนู
ดงว่าเรากำลังมีความรักเร็วๆนี้พี่ยินดีด้วยน้อง
เที่ยวกล่องซ่อมมาก็เพราะ ค่าเพามันแพง
อ่ะเลขเดี๋ยวพี่ให้กล่องซ่อมเลข ซ่อมได้อยู่มันยังขับได้อยู่เชื่อพี่เลขอะไรเอาเลข
พี่อะไรจะจำไว้
เนี่ยก็เอาไปซ่อมเอ้ยพี่ผิดอะไรเวลารถพังพี่ก็พร้อมช่วยเลขอะไรนะ
757จะเอาไปฟ้องพ่อ
ซ่อมได้นั่นน่ะเอา ซ่อมดู
ซ่อมได้จริงเหรอ
น่าดูได้เห็นไหมล่ะเริ่มกลับมาเป็นอย่างเดิมแล้วเห็นไหม
นั่นยังไม่ทันซ่อมเลย
มาแล้วนี่พลิกตัวรถนิดหน่อย ตามยถากรรมอ่ะน้อง something like that อ่ะ โอ้ยน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยเว้ยแก๊งชมพูเนี่ย มีแต่คนหน้าตาดีเว้ย เห็นแล้วมันมีใจชื้นจริงๆเลยเวลาได้เจอแก๊งอะไรอย่างเงี้ย ฮัล <coughs> โหลครับเราอยู่แก๊งอะไรกันครับเนี่ยสีชมพูแก๊งชมพูชื่อแก๊งอะไรครับชื่อแก๊งอะไรเอ่ย
ครับ Exodus Lady ครับ
ชื่ออะไรนะ
Exodus Lady ครับ
พี่เห็นแล้วพี่ก็ happy มีความสุขครับไอ้โสดเราค่อยว่ากันนะ พี่กด JMVP เอาไปก่อนหนึ่งหมัด โทษที เออเว้ย <laughs> ไอ้น้อง เออเพลินๆเกิดมาทีมันก็อยู่นู่นอ่ะไกลอ่ะ
ฮะ
คนในแก๊งให้มาส่งครับ
ใช่เหรอครับ
ใช่ครับผม <laughs> ว่าแต่ชื่ออะไรฮะ โอ้โหวิ่งยาว โอ้ยหมอครับยืนลงมาเนินอย่างนี้ผมว่าไม่ดีเลยนะฮะ โดนเสยง่ายๆเลยนะ
นะคะ จริงเหรอครับ
ครับด้วยความเป็นห่วงจากแฟนเก่า
อุ้ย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 ฮะ
ฮะ
ใครไม่รู้ครับพูดไปเรื่อยพูดไปมั่วไปหมดกูเนี่ย ซาเวีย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  ซาเวียซาเวียเว้ยซาเวียเว้ยไม่รู้เหมือนกันครับเหมือนแก๊งนี้ไม่มีเรื่องมั้ง ไอ้ซิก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 เพื่อนเพื่อน
ครับเพื่อนไม่ครับ
โอเคเอ้ยเพื่อนพาเอ้ยไม่ต้องแล้วเพื่อนไม่เป็นไร
ครับว่าไงครับพี่ชาย
ไม่มีนะน้องชายพี่
โอเคครับพี่ชายผม
เออเว้ยเออเว้ยเออเว้ยทักทายกันแป๊บเดียวเป็นเพื่อนรักอะไรกันละ หมอครับฉีดยาหน่อยครับแฟนเก่าผมฉีดก็ได้ครับ
เฮียเฮีย
แฟนเก่าสาวดี
ไอ
สาวดีไป
คนที่ใส่หมวกใช่ไหมไม่รู้จัก
โอ้โหแม่งจี๊ดว่ะ
เนี่ยสาวดี
ในวันที่เธอไม่มีใครเราพร้อมจะ support เธอเสมอแต่เธอมาทำกับเราอย่างนี้ไว้ก่อน <coughs> โทษน้อง เอ้ยน้องชายเออพอดีเลยน้อง love ของพี่น้องพี่ขอของซ่อมหน่อยดิ เดี๋ยวพี่ให้เงินเดี๋ยวพี่ให้เงินใช่เดี๋ยวพี่เลข1379น้อง love ของพี่1379
กำลังพี่กำลังใจเย็นๆนะ
โอเคขอบคุณมาก
อ้าว
อ้าวอะไรอ่ะอ้าวอะไรน้องคือ
ไม่
อ่ะฮะ
เอาครับ
อ๋อโอเค เฮ้ย เดินแรงเดินแรง เดินแรงเดินแรง95831 95831 95831กูโทรดิ
ฮัลโหลครับ
ครับว่าไงขอเบอร์ผมมีอะไรป่ะครับ
โลซานใช่ไหม
ครับผมโรซานเช่ครับว่า
มีไอวันนี้พี่ว่างกันไหมครับ
ไม่ว่างครับไม่ว่าง
ไม่ว่างเลยใช่ไหม
ทำไมเรามีอะไร
ว่าจะขอซ้อมอะครับ
พี่ไม่สะดวกอ่ะพี่ไปกินเหล้ากับเพื่อนพี่อะเดี๋ยวคืนนี้
ได้ครับได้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 
โอเคครับ เฮ้ยไอ้ขีเทามันรันจัดเลยดีว่ะไอ้ใช้ได้ว่ะน้อง เออ
ครับผม
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ชื่อแกงชื่อว่าอะไรวะ
ชื่อแก๊งชื่อ
โลซาอ๋อโอเค ไม่มีอะไรน้องไม่มีอะไร เออสู้ๆน้อง มองไอ้เหี้ยอะไรเด็กดื้อเดี๋ยวกูทื่อบอก โอ้
3,000 บาทขอบคุณค่ะ
เฮ้ยขอโทษครับ OC 100จริงป่ะครับ
จริง
พรุ่งนี้ไปสยามด้วยกันไหมครับ OC 100
อะไรนะ
ไปสยามด้วยกันไหมครับ OC 100
สยามไหน
สยาม เซ็นเตอร์ครับ
ได้
กี่โมงครับกี่โมง
นี่ตื่นสายอะดิ
เอา IG มาดิ นั่นนะ OC ไม่จริงเนี่ยครับคน OC ไม่จริงอ่ะครับมันจะเป็นแนวนี้
พี่ชาย donate ได้นะคะ
พี่ชาย donate ให้น้องหน่อยได้ไหม
โอ้โหได้เลยครับได้เลยได้เลยโหน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยได้ครับได้
พี่ชายค่าขนมไปโรงเรียน
ใช่ครับ
ได้เลยครับ
น่ารักนะนี่
จุ๊บเร็วจุ๊บเร็วจุ๊บพี่เร็วจุ๊บพี่เร็วจุ๊บหน่อย
ให้จุ๊บ
น่าเอาไปก่อน100
ฮะ
ฮะ
แนวนี้
เจมเพื่อนเจมใส่เสื้อผิดเพื่อน
<laughs> ครับ
เดี๋ยวบอสสั่งมานะ เฮ้ยเฮ้ย
เออมึงลองดิ <laughs> เขาบอกว่าผู้หญิงคนขับรถสีแดงเนี่ย ไปดูดวงมาบอกจะได้ผู้หญิงขับเวสป้าคันสีแดงเป็นแฟนไม่รู้ว่าหมอดูเรื่องจริงเปล่า
กูให้ไป500แล้วเมื่อกี้
ไอ้นี่ให้ไป500เดี๋ยว
พี่จนใช่ไหม
ไปก่อน 1,000 พี่ไม่ชอบไปเห็นใครได้มากกว่า เฮ้ยเหนื่อยมาก ชนอะไรเปล่าวะ เฮ้ยพี่ไม่เห็น ชิบหายแล้วขอโทษครับเป็นอะไรกันหรือเปล่า
เป็นครับ
เป็นอะไร
ไม่เป็นไร
เป็นแฟนผมเป็นแฟนผมไหม
ไปเถอะไปเถอะ
เอ้ย
พี่ชื่ออะไร
พี่ชื่อสโนเบล
พี่ชื่อสโนเบล
อ่ะฮะทำไมอ่ะ
พี่เป็นเพื่อนกับพวกหนูนะมันหนูไม่มีเพื่อนเล่นอ่ะ
ได้หนูมี IG กันไหมล่ะแต่ละคนอ่ะแต่ก่อนที่มาเป็นเพื่อนกันเอาไม่ใช่ฟังไหมฟังพี่ก่อน
ไม่พี่ทำไมไม่พี่ลั่นจัง
เอ้ยปกติ
หนูไม่มีเพื่อนอ่ะพี่เป็นเพื่อนหนูได้ไหม
พี่เป็นแฟนหนูได้แต่พี่เป็นเพื่อนหนู
ไม่
เอาไม่
ยากหน่อย
ได้
เอาไม่เอา
โอ้โหหนูคิดบ้างดิหนู
อยากได้เป็นเพื่อน
ไม่คิดเลยอ่ะ
หนูเพิ่งเข้ามาเนี่ยเงินก็ไม่มีข้าวก็ไม่มีกินเนี่ย
ใช่ใช่
เออดูเหมือนยาจกเลยอ่ะ
โอเค
เอางี้พวกหนูอยากเป็นเพื่อนพี่ใช่ไหม
ใช่
หนูมีไอจีกันไหมล่ะแต่ละคนเอา
ไปเถอะ
ก็ถ้าเป็นเพื่อนอ่ะ
ไม่หนูฟังพี่ก่อนสิความว่าเป็นเพื่อนเออเอาหมายคำว่าเป็นเพื่อนมันแลกไอจีกันไม่ได้หรอพี่
เป็นเพื่อน
ไม่ได้
งง เอ้าทำไมอ่ะ
เป็นเพื่อนอ่ะแลกได้แต่พี่ก็ต้องเป็นเพื่อนจริงๆโอเคไหม
ได้เอาไอจีพี่ไปก่อนไหมล่ะเนี่ยคนเขาบอกว่าแต่งหน้าหน้าตาน่ารักเนี่ย OC มักจะน่ารัก OC อาจจะเป็นสาวสยามคนเนี้ย หนูไม่หายแกหรอก จริง
เราต้องทำยังไงอ่ะ
ๆขอไอจี พี่แย่เล่นพี่แย่เล่น
กด กดผิดกดผิด
เอา
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เอา เอา
มึง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาเอา
น้องพอแล้วน้องพอแล้วพอแล้วพอน้องพอแล้วน้องพี่
เอาเอา เอา
พี่ขอโทษพี่ขอโทษน้องน้องพี่ขอโทษน้องน้องน้อง
โอ้ เกือบตายพี่แล้วผมเหลือหนึ่ง
น้อง ไหนจริงป่ะ
จริงดิ ยาพี่ผมใส่ก่ออยู่ใส่ก่ออยู่
เนี่ยโกหก โกหก อย่าโกหกพี่ดิ
อย่าตายดิพี่
ไหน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 
คนนี้ไหมเนี่ยที่ปั่นจักรยาน
ไหนบอกเหลือหนึ่ง
จะร้องไห้แล้วเนี่ย
อ่ะ
ไหนวะ
ใช่พี่ไหมที่พี่ปั่นจักรยานอ่ะ
ใจเย็นพี่ผมจะตายอยู่แล้ว
วันนี้เหรอ
พี่ให้ก่อพี่แก๊งใหญ่
พี่มิวสิกครับ
ยาตายเรียบร้อยมา
ไหนไหนไหน พี่ชุบให้น้อง พี่ชุบให้ มึงอยู่ตรงนี้แหละ อย่าตีนะ สองสาวเขาจะคุยกันไอเรือนมึงมาจากไหน มาแล้วครับ
พี่แฟนหนูไปไหนล่ะ
แคทเปล่าไม่รู้เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาเข้ามาผมบอกแคท
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่
ไม่พี่ถ้าพี่ไม่เป็นเพื่อนกับหนูหนูจะไปแล้วนะ
<coughs> เป็นเอ้ยบอกว่าเป็น
ไปไหนอ่ะคือจะไม่เป็นเพื่อน
ไหนรถที่เดิม
เอางี้
กันแล้ว
พี่ถามคำเดียวเรารู้ได้ไงว่าศพผู้ชายคนนี้อยู่ตรงโน้น
Discord พี่
โอ้โหน้อง
ก็หนูเป็นผัวเมียกัน
โอ้น้อง น้อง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 ใช้คำว่าแบบเป็นแฟนกันใช้สื่ออะไรก็ได้น้อง
ครับผม อ๋อขอโทษทีครับขอโทษทีพี่รถผมไปไหนอ่ะ
โอเค เฮ้ยหนูพี่แจ้งไปได้ปะ
ขึ้นมาขึ้นมาคันนี้คันนี้
เฮ้ย
เอาเฮ้ยคันนี้
ไม่เอางี้
ไอ้เจ๊รถกูระเบิดได้ไงนี่
ฟั งนะ ฟังนะ
ว่าไงพี่ว่าไง
ถ้าหนูไม่จุบพี่พี่แจ้งใบหนูนะ เอายังไงเอายังไง
อะไร อะไร
เอาถ้าหนูไม่จุบพี่พี่แจ้งใบหนูนะหนูยังไงเอาไง ขำ ไม่พี่แจ้งใบหนูเลยนะ
อืม
เอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆทำดีๆทำดีๆพี่ให้คืนเดี๋ยวเอาแฟนไม่รู้แฟนไม่รู้ปิดไหมปิดไหมเอาเร็วๆเร็วๆเร็วเร็วพี่แจ้งใบหนูนะเอาไง
อะไร ได้
จุบพี่ก่อน จุบแบบสามขอสามทีหนึ่งสองสาม ขออีกทีนึงขอดังๆหมาแบบหมา เอาลงสิ
เอารถพี่ชายเขาไปไหน
คือเอาง่ายๆนะพี่น้องแฟนน้องอะจุบพี่จบ
โอ้